โต๊ดเต็งเก็งข่าว
โต๊ดเต็งเก็งข่าวครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาครับในแวดวงโซเชียลครับมีการโพสต์คลิปพร้อมกับโพสต์ข้อความว่าวัยรุ่นปทุมนะครับไม่ลุมก็บิดกูไม่ขิดกูก็บิดต่อ เรื่องราวมันคือประมาณว่าตำรวจในพื้นที่ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์รังสิตนะครับเขาตั้งด่านตรวจค้นยาเสพติดครับก็จับอย่างอื่นด้วยแหละแล้วก็มีวัยรุ่นคนหนึ่งเขาไปรับยาบ้ามา101 เม็ดนะครับแล้วพอดีต้องผ่านด่านนี้เขาก็เลยต้องจอดให้ตรวจแล้วก็โยนยาบ้าทิ้งข้างทางจังหวะนั้นตำรวจก็ชุลมุนครับเอ้ยโยนอะไรทิ้งวะก็ไปดูยาบ้าเขาอาศัยจังหวะนั้นครับกระโดดคร่อมมอเตอร์ไซค์แล้วพยายามจะบิดหนีก็มีนายตำรวจท่านหนึ่งครับใจกล้ากระโดดล็อกคอด้วยแล้วก็มีรถสายตรวจอีก2คันขี่ตามมาภาพในคลิปที่เราได้ดูกันเนี่ยก็คือประมาณช่วงขึ้นสะพานข้ามทางรถไฟรังสิตครับก็โอ้โหทุลักทุเลทุบปัดทุบเป๋ครับสุดท้ายก็ไม่สามารถจับวัยรุ่นคนนี้ได้นะครับบิดหนีครับเจ้าที่ตำรวจนี่ตัดสินใจแบบไปต่อไม่รอดแน่ก็เลยทิ้งตัวรถมอไซค์คว่ำกันระเนระนาดดูมันทุลักทุเลที่สุดครับการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าที่ตำรวจในสายตาประชาชนผ่านคลิปตัวนี้เนี่ยมันดูแบบไม่เป็นระบบไม่เป็นระเบียบเลยสุดท้ายวัยรุ่นคนนี้หนีไปได้แต่ก็ต้องชื่นชมก่อนนะครับวันรุ่งขึ้นตำรวจก็ตามไปที่เคหะดอนเมืองตามรถมอเตอร์ไซค์ได้สุดท้ายก็จับมาได้นะครับผมเขาก็สารภาพว่าทำไปเพราะว่าความยากจนแหละครับเขาก็ไปรับยาบ้าจากเพื่อนมาอย่างที่บอก101 เม็ดทีนี้พอจะโดนจับเนี่ยคิดถึงลูกถึงเมียเป็นห่วงครอบครัวตัวเองเป็นเสาหลักถ้าตัวเองถูกจับไปเนี่ยเอ้ยใครจะดูแลครอบครัวไม่ได้ละกูต้องหนีก็เลยตัดสินใจบิดหนีแล้วก็เป็นภาพที่มันแบบโอ้โหชุลมุนทุลักทุเลอย่างที่เราเห็นในคลิปกันนะครับคำถามที่เกิดขึ้นคือว่าภาพที่ออกมาเนี่ยการปฏิบัติงานของเจ้าที่ตำรวจเนี่ยทำไมมันดูไม่เป็นมืออาชีพทำไมมันดูแบบอันตรายมันดูหวาดเสียว
โต๊ดเต็งเก็งข่าว
มันมีอีกเรื่องนึงครับคล้ายๆกันเลยเขาโพสต์ว่าก๋วยเตี๋ยวก็ต้องขายกระสุนก็ต้องหลบ อันนี้เกิดขึ้นแถวแยกประชาสงเคราะห์ครับก็คือมันมีผู้ชายคนหนึ่งเขาขับรถเก๋งสีแดงมานะช่วงกลางดึกแล้วก็หนีตำรวจหนีด่านเหมือนกันในรถก็มียาไอซ์ครับแล้วเขาก็มีอาวุธมีดอะไรอย่างเนี้ยเขาก็กลัวถูกจับเหมือนกันเลยแล้วก็แหกดงแหกด่านกันตำรวจก็ไล่จับมาแล้วก็ไปจนมุมก็ตำรวจก็ล้อมแล้วก็เอาปืนไล่จ่อยิงอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าใครได้ดูตามคลิปตามภาพเนี่ยจะเห็นว่าท่ายิงของตำรวจนี่ มันใช่เหรอท่ายิงอย่างเงี้ยเนี่ยเอาแบบแทนที่แบบนี่ถ้ายิงตำรวจมันต้องแบบนี้แบบนี้แบบนี้ เหมือนที่เราดูในละครผมว่าบางทีเราดูในหนังในละครตำรวจยังแบบนี่ท่ามันยังเท่กว่าเลยมันยังถูกต้องกว่าอีกแต่ตำรวจในคลิปไปดูเอาที่ยิงยางรถนะแบบ มันจนเขาต้องโพสต์นะครับว่าก๋วยเตี๋ยวก็ต้องขายกระสุนก็ต้องหลบมันเหมือนแบบกระสุนนี่มันอาจจะกระดงกระเด็นมาโดนประชาชนรอบข้างได้หรือเปล่าตรงนี้ก็เลยแบบเกิดประชาชนก็เกิดการวิพากษ์วิจารณ์ถึงการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าที่ตำรวจว่ามันเหมาะสมหรือไม่มันควรจะมีระบบระเบียบแบบแผนมีวิธีการในการเข้าชาร์จเข้ารวบตัวผู้ต้องหามีวิธีการบล็อกตัวผู้ต้องหาให้มันปลอดภัยกับคนที่อยู่รอบๆในสถานที่เกิดเหตุหรือเปล่า และในมุมอีกมุมหนึ่งของน้องผู้ชายย้อนกลับไปเคสที่ทิ้งยาบ้าแล้วหนีด่านตำรวจที่รังสิตนะครับเขาบอกว่าเขาทำเพราะว่าเขาคิดถึงครอบครัวเขาเลยต้องหนีโดนจับไม่ได้เดี๋ยวจะไม่มีคนดูแลครอบครัวเขาอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็จะบอกไอ้น้องเอ้ยไอ้ที่น้องทำอยู่เนี่ยเกิดมันคว่ำมาน้องล้มลงไปคอหักเนี่ยหรือตำรวจเขาแบบเกิดมาถึงขั้นต้องวิสามัญอย่างเงี้ย น้องนี่ก็ไม่ได้กลับมาดูครอบครัวเหมือนกันนะเรื่องแบบนี้มันก็ฝากให้ไปคิดกันในส่วนของตำรวจเจ้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็อยากให้การปฏิบัติภาคสนามเนี่ยมันมีแบบแผนมีแพทเทิร์นแล้วก็สามารถทำให้ประชาชนเนี่ยเชื่อใจได้
โต๊ดเต็งเก็งข่าว